สวัสดีครับ ท่านประชาชน ผู้รักชาติ รักแผ่นดิน เรารักในหลวงที่สุดใช่ไหมครับ ในวันนี้ ผมรู้สึก ดีใจอย่างยิ่งครับ ที่ได้ มีโอกาส เป็นผู้ร่วมกบฏกับพี่สุเทพครับ ธาริต เพ็งดิต คนที่อยู่ดีเอสไอ ที่พวกเราเคยไปเยี่ยมเยียนมาเมื่ออาทิตย์ก่อนโน้น ตอนนี้กลับไปทำงาน แล้วก็เริ่มงานไอ้ที่ถนัดของธาริต เขาตั้งใจที่จะหาทาง สุดท้ายจะสกัดไม่ให้พวกเราชุมนุม ก็ไปคิดวิธีการ ที่จะไปดำเนินการให้เป็นคดีพิเศษ ผมก็รู้ตั้งแต่ล่วงหน้า ก็เลยนัดให้เขาไปชี้แจงผมเมื่อวานนี้ ในคณะอนุกรรมาธิการป้องกันการทุจริต และตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐที่ผมเป็นประธานอยู่ ผมเชิญธาริตไป มันไม่ไปครับโหยมันหน่อย มันส่งผู้แทนไป ก็เลยซักถามผู้แทน ก็ปรากฏอย่างนี้ครับ ไอ้เรื่องตั้ง สอบสวนคดีเป็นคดีพิเศษนั้น เขาให้คณะกรรมการคดีพิเศษ ลงมติ แต่ก่อนที่จะลงมตินั้น ยิ่งลักษณ์ ได้แต่งตั้งให้คนสองคนไปเป็นกรรมการ คนที่หนึ่ง ก็คือนายจุลสิงห์วสันต์สิงห์อดีตอัยการสูงสุดที่ยกฟ้องทักษิณโหยหน่อยครับ คนนี้ เป็นอดีตอัยการสูงสุด หวังจะก้าวหน้าไปเหมือนรุ่นพี่ที่เป็นรัฐมนตรียุติธรรม ชื่อชัยเกษมนิติสิริเอาโหยที่ แล้วยิ่งลักษณ์ก็ตั้งคนที่สองไปเป็นคณะกรรมการคดีพิเศษ ก็คือนายอุดมมั่งมี สุขหรือไงไม่ทราบนะฮะเป็นอดีตผู้พิพากษา เคยสมัครจะไปเป็น คณะกรรมการ ป้องกันการทุจริตภาครัฐ เรื่องไปที่วุฒิสภา ผมกับเพื่อนเพื่อนสมาชิกวุฒิสภา ลงมติไม่รับให้เป็นครับก็โห่ให้อีกทีครับคนนี้ ยิ่งลักษณ์ตั้งสองคนนี้ ไปเป็นกรรมการเพื่อที่จะลงมติเรื่องนี้โดยตรง แล้วก็เร่งรีบลงมติ โดยที่ไม่สนใจว่ามีคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ ที่แจ้งมาแล้วว่าการชุมนุมของพวกเราของที่พี่สุเทพดำเนินการนั้นเป็นการชุมนุมโดยสงบปราศจากอาวุธ และ ใช่ไหมครับโห่ให้อีกครั้งครับ ดังนั้นคณะกรรมการคดีพิเศษ ก็ดำเนินการรับมา โดยมีธงจากยิ่งลักษณ์สั่งมาผ่าน พลตำรวจเอกประชาพรหมนอก ผ่าน ชัยเกษมสิริ ซึ่งเป็นรัฐมนตรียุติธรรม ก็ตั้งธงไว้แล้วดังนั้นผลก็ออกมากลายเป็นคดีพิเศษ ปรากฏว่าวันที่17ลงมติ ทาริศ รีบตั้ง มติยังไม่ออกเรียบร้อยเลยทาริศรีบตั้งออกคำสั่งให้ตั้งคณะทำงานสอบสวนคดีพิเศษ แล้วทะลึ่ง ใช้อำนาจตัวเองตั้งตัวเองขึ้นเป็นหัวหน้าด้วยหัวหน้าสอบสวนโห่ให้หน่อยครับ โห่ให้ทาริศนะครับทาริศต้องโห่ดังๆหน่อยครับคนนี้ พอตั้งขึ้นยังไม่ทันไรมันก็ลวกเอาลวกเอา ดำเนินการโดยไม่คำนึงถึงตัวบทกฎหมาย ไม่คำนึงถึงความยุติธรรมใดๆทั้งสิ้น ไปบอกเลยว่า จะอายัดบัญชี18คน ของพี่สุเทพด้วยของทุกๆคน ซึ่งการกระทำนั้นเราตรวจสอบแล้วว่าเป็นการกระทำที่ ไม่มีอำนาจอย่างนั้น ทำไปโดยไม่มีอำนาจโห่ให้อีกทีครับ แล้วล่าสุด มันก็เลยอายัดบัญชีอีก20คนมีผมอยู่ด้วยในนั้นครับขอโห่ด้วยความยินดีครับ แล้วนอกจากนั้น ไอ้คณะกรรมการสอบสวนที่ทาริศมันตั้งตัวเองเป็นหัวหน้าคณะกรรมการสอบสวนนี่ ยังขู่ข่มขู่ออกมาข่มขู่คุกคามประชาชนผู้รักชาติรักแผ่นดิน บอกอีกใครช่วยพี่สุเทพ จะกล่าวหาให้เป็นผู้เป็นกบฏด้วย โหยมาอีกครั้ง พวกเรายินดีเป็นกบฏใช่ไหม แต่ ผมเชื่ออยู่อย่างหนึ่งทาริศจะเป็นกบฏก่อนพวกเรา โหไล่มันไปกัมพูชาด้วยครับ ผมเป็นสมาชิกวุฒิสภาที่ทำหน้าที่ ในคณะกรรมาธิการศึกษาตรวจสอบเรื่องทุจริตและเสริมสร้างธรรมาภิบาล และเป็นประธานอนุกรรมาธิการป้องกันการทุจริตและตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐ ผมมีหน้าที่ตรวจสอบทาริศอยู่แล้ว ดังนั้นผมจะใช้อำนาจตามพระราชบัญญัติพรบคำสั่งเรียกให้ทาริศมาชี้แจง ผมเชื่อว่ามันไม่มานะโหยมันล่วงหน้าไว้ก่อน ถ้าเรียกแล้วเรียกอีกไม่มาผมก็จะดำเนินคดีกับมันเหมือนกัน แล้วผมก็จะมาฟ้องประสานประชาชนที่นี่ด้วยดำเนินคดีกับมันอีกใช่ไหม เอาให้มันอยู่ไม่ได้ใช่ไหม ออกจากประเทศไทย ไอ้คนอย่างนี้เอาไว้ไม่ได้ใช่ไหม มันบังอาจเรียกปู นายกปูว่าเป็นประมุขประเทศมันบ้าหรือเปล่า โหยมัน ใครเป็นประมุขประเทศวะมันต้องรู้สิ นี่คือทาริศเพ่งเด็ด จำไว้ให้แม่น เป้าหมายที่หนึ่ง เอาออกจากนอกประเทศใช่ไหม ในเรื่องที่สอง ผมได้ วันนี้ ได้เดินทาง ไปยื่นคำร้องต่อผู้ตรวจการแผ่นดิน ซึ่งมีอำนาจหน้าที่ ดูแลตามรัฐธรรมนูญ ว่าผู้ใดฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรง ก็จะมีหน้าที่ที่จะส่งเรื่องไปดำเนินการถอดถอนออกจากตำแหน่ง ผมเดินทางไปวันนี้เพื่อฟ้อง ยิ่งลักษณ์ชินวัตร นายกรัฐมนตรี ว่า ยิ่งลักษณ์เนี่ย จงใจลงมติให้ความเห็นชอบในร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมวาระที่3ทั้งที่ก็รู้อยู่แล้วว่าไอ้ร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติม ฉบับนี้มันมีปัญหาด้วยความชอบด้วยรัฐธรรมนูญ ศาลรัฐธรรมนูญได้รับเรื่องไว้พิจารณาแล้ว แต่ก็ยังจะลงมติ ให้ความเห็นชอบสักอย่างจะเป็นอย่างไรเขาก็เลยลงมติไป แล้วนอกจากนั้น ก็ยัง ไปรออยู่ที่ทำเนียบ รับร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ แล้วรีบนำขึ้นทูลเกล้าทั้งที่มีปัญหาอีก โดยทักท้วงก็แล้วผมทำหนังสือไปก็แล้วก็ไม่ฟัง นอกจากนั้นเมื่อศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยว่าเป็นร่างรัฐธรรมนูญที่ เป็นการร่างที่ขัดรัฐธรรมนูญ ก็ยังจงใจ ไม่ยอมขอพระราชทาน ร่างรัฐธรรมนูญกลับคืน นิ่งเฉย เพราะร่วมมือกับหัวหน้าพรรคเพื่อไทย ที่เป็นรัฐมนตรีมหาดไทยก็คือนายจารุพงษ์เรืองสุวรรณ เป็นการปฏิเสธอำนาจศาลรัฐธรรมนูญ โดยเฉพาะ เป็นการระคายเคืองเบื้องยุคลบาทด้วย นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรไม่สมควรกระทำอย่างยิ่งใช่ไหม เอาโหให้ยิ่งลักษณ์ทีนี้ครับ ในคำร้องของผมบอกว่าการกระทำ เป็นการสนับสนุนและแสดงเจตนาของยิ่งลักษณ์ว่า จงใจใช้อำนาจขัดต่อบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญ ขัดต่อหลักนิติธรรมนิติรัฐ ขัดต่อหน้าที่ในฐานะนายก รัฐมนตรี การกระทำของยิ่งลักษณ์ล้วนแต่มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ตนเองและพวกพ้องมีโอกาสได้มาซึ่งอำนาจในการปกครองประเทศ โดยวิธีการที่ไม่ได้เป็นตามวิถีทางที่บัญญัติไว้ ในรัฐธรรมนูญนี้ ขัดต่อบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญมาตรา 68 ผมเลยขอให้ผู้ตรวจการแผ่นดิน ตรวจสอบการกระทำผิดฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงของผู้ถูกร้อง และให้ถือเป็นเหตุที่จะต้องถูกถอดถอนจากตำแหน่ง ตามมาตรารัฐธรรมนูญมาตรา 270 ด้วย อ้าว เชิญชมให้กำลังใจกับผู้ตรวจการแผ่นดินด้วยครับ ผู้ตรวจการแผ่นดินมีอยู่3ท่าน ให้กำลังใจอีกครั้ง แล้วผมเขียนไว้ด้วยนะครับในคำร้องว่า หนึ่งด้วยศาลรัฐธรรมนูญได้วินิจฉัยข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายในกรณีตามคำร้องนี้อย่างชัดเจน ประกอบกับคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญนั้นเป็นเด็ดขาด มีผลผูกพันรัฐสภาคณะรัฐมนตรีศาลและองค์กรอื่นของรัฐตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช 2550 มาตรา 216 วรรค 5 ด้วยเหตุข้างต้น ผมจึงขอให้ผู้ตรวจการแผ่นดิน พิจารณานำคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญที่ 15 16/2556 มาเป็นหลักในการตรวจสอบตามคำร้องนี้ ซึ่งจะทำให้ได้ข้อยุติโดยเร็ว และเป็นประโยชน์ต่อการควบคุมมาตรฐานจริยธรรมของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองต่อไป โดยเฉพาะครั้งนี้เป็นยิ่งลักษณ์ดังนั้นโห่ให้ยิ่งลักษณ์อีกครั้ง ถ้าผู้ตรวจบอกว่า เป็นจริยธรรมอย่างร้ายแรงต้องถูกถอดถอน ผมอยากจะดูว่าจะลงไปสมัครเป็นสสอย่างกล้าหรือเปล่าใช่ไม่ใช่ ถ้ายังลงได้ก็แสดงว่า หน้าไม่รู้เป็นยังไงไปแล้วแสดงว่าระบบเลือกตั้งของประเทศไทยมันวิบัติไปใหญ่ต้องปฏิรูปใช่ไม่ใช่ ในสังคมไทยตอนนี้ พวกเราเห็นร่วมกันหมดแล้วว่าต้องปฏิรูปประเทศไทยก่อนจะมีการเลือกตั้งอย่างที่ผมเรียนไปเมื่อกี้ นอกจากยิ่งลักษณ์มีปัญหาเรื่องนี้แล้วยังมีสสอีก300กว่าคน มีคดีความอยู่ซึ่งจะต้องถูกตัดสิน กลับไปสมัครลงเป็นสสได้อย่างหน้าตาเฉย เพื่อที่จะให้มีการเลือกตั้งแล้วก็ฟอกตัวเองกลับมาไอ้ระบบเลือกตั้งอย่างนี้มันไม่มีหรอกในโลกโหให้พวก ระบอบทักษิณยิ่งลักษณ์ด้วยอีกครั้ง เป็นคนสร้างระบบนี้ขึ้น ไม่มียางอายใดๆทั้งสิ้น ดังนั้น พวกเรา จะต้องต่อต้านการเลือกตั้งที่เป็นไปโดยไม่สุจริตไม่เที่ยงธรรมให้ได้ ดังนั้นไอ้ที่รัฐบาลอ้างว่าวันที่2 กุมภาพันธ์นั้นมันเลื่อนไม่ได้หรอกยังไงคอขาดบาดตายมันก็เลื่อนไม่ได้ อย่าไปเชื่อมันถูกต้องไหม โหให้รัฐบาลชินวัตรรัฐบาลยิ่งลักษณ์ด้วย มันไม่เลื่อนเพราะมันต้องการเอาไปฟอกความผิดตัวเอง มันรู้อยู่แล้วว่าระเบียบกติกาปัจจุบันนั้นเอื้อต่อการฟอกความผิดของตัวเอง ดังนั้นท่านยอมหรือไม่ยอม ต้องเลื่อนการเลือกตั้งออกไปใช่ไหม แต่ยิ่งลักษณ์ยังไงก็ไม่ยอมเลื่อน แต่ก็เช่นเดียวกัน พวกเรามาชุมนุมกันนี้ ไม่ได้มา ด้วยวัตถุประสงค์อื่นเลยใช่ไหม หลายๆสิบวันเรามาเพื่ออะไร ไล่รัฐบาลยิ่งลักษณ์ใช่ไหม เราต้องไล่รัฐบาลยิ่งลักษณ์ออกไป ไล่ออกไปใช่ไหม ออกไปแล้วเรามาจัดการเองเรื่องวันเลือกตั้ง ปฏิรูปการเมืองให้เรียบร้อย จากนั้นค่อยไปเลือกตั้ง ถูกไม่ถูก ดังนั้นท่านอย่าลืม ในวันที่ 22 ธันวาคม วันนี้เป็นวันที่เราจะต้องมาปฏิบัติภารกิจชั้นเด็ดขาดใช่ไม่ใช่ ท่านมาไม่มา ท่านประชาชนครับ ผมว่าทุกท่านจำได้อยู่แล้วว่า เราต้องมาไล่รัฐบาลยิ่งลักษณ์ เพราะว่าทำร้ายประเทศไทยจนเสียหายเกินยอมรับแล้วถูกต้องไหม ทุจริตคอร์รัปชันจนบ้านเมืองชิบหายไวายวอดหมดแล้วใช่ไหม ออกกฎหมายล้างผิดไอ้พี่ชาย ออกกฎหมายล้างผิดทำลายหลักนิติรัฐนิติธรรมแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อเพิ่มอำนาจให้กับตัวเองใช่หรือไม่ แล้วประการสุดท้าย รัฐบาลนี้ใช่ไหม ส่งเสริมแล้วส่งเสริมอีกกับกายพวกเสื้อแดง พวกเสื้อแดงที่มันหมิ่นในหลวงใช่ไหม รัฐบาลนี้รัฐมนตรีต่างๆมันขึ้นเวทีกับไอ้ตั้งไอ้ที่มันหมิ่นในหลวงใช่ไหม แล้วมันยังจะมีหน้าอยู่ได้อย่างไรใช่ไหม ดังนั้นวันที่ 22 มาจัดการกับประเทศไทยให้เรียบร้อย ท่านต้อง รวมกันออกมาทั้งประเทศเพื่อมาไล่รัฐบาลแห่งซวยออกไปใช่ไหม เมื่อรัฐบาลออกไปแล้วทาริสมันก็ต้องไปด้วยใช่ไหม แล้วสุรพงษ์โตวิจักรใจกุลอย่าลืมเราตกลงกันว่าจะให้เขาไปกัมพูชาใช่ไหมเอาโหให้สุรพงษ์ให้ปึ้งอีกครั้งหนึ่ง โหให้ปึ้งอีกครั้งหนึ่ง ขอถามท่านว่า ผมไปชอบใจเสื้อตัวหนึ่ง ที่เขาเขียนกันไว้นะครับข้างหลังเขาบอกว่า กบฏไม่ได้เป็นกันง่ายๆต้องคนรักชาติเท่านั้นถึงจะได้เป็นใช่ไม่ใช่ แต่ พวกเราเป็นพวกปราบกบฏดีกว่าใช่ไหมปราบรัฐบาลกบฏ ผมก็ขอเรียนว่า ผมรู้สึกภูมิใจอย่างยิ่งแม้เป็นสมาชิกวุฒิสภายังดำรงตำแหน่งอยู่ ผมรู้สึก เกรงใจท่านประชาชนทั้งหลายที่นี่อย่างมาก ท่านไม่มีทั้งตำแหน่งไม่มีทั้งเงินเดือนไม่มีเอกสิทธิ์ใดๆทั้งสิ้น ท่านยังมาต่อสู้อย่างเข้มแข็งผมอายท่านจริงๆและผมขอขอบคุณท่านอย่างยิ่งครับ ผมจึง ขอร่วมต่อสู้กับท่าน ร่วมเป็นกบฏกับพี่สุเทพ เอามันจนจบให้ได้ใช่ไหม ขอส่งเสียงให้รัฐบาลยิ่งลักษณ์รับรู้ถึงพลังอำนาจของมวลมหาประชาชนที่นี่ดังๆอีกหนึ่งครั้งโหยมาเลย อีกหนึ่งครั้งโหยมาเลย ครับ ด้วยพลังอันยิ่งใหญ่ ของ ท่านทุกท่านประชาชนซึ่งเป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตย ผมเชื่อว่าพลังของท่าน จะขับสิ่งเลวร้ายทั้งมวล ออกไปจากประเทศไทยเพื่อลูกเพื่อหลานของเราได้ แล้วก็พร้อมกันนั้น ในความ รักชาติรักแผ่นดิน และจงรักภักดีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ผมเชื่อว่า ในฐานะที่ท่าน เป็นนักสู้ของพระเจ้าแผ่นดิน ท่านจะเอาชนะ อริราชศัตรู ในการต่อสู้ครั้งนี้ได้อย่างแน่นอน และก็ ผมจึงขอให้ทุกท่าน น้อมใจเป็นหนึ่งเดียว เพื่อถวายพระพรแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญทรงพระเจริญทรงพระเจริญ ครับขอบคุณครับ
สวไพบูลย์นิติตะวันครับ ขอเสียงปรบมือดังๆครับ
ครับ รายชื่อท่านอยู่ใน 23 คนหมาดๆที่ได้รับเกียรติอายัดทรัพย์สินวันนี้